ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากรร่วมกันปฏิบัติงานตามภารกิจ เพื่อให้บรรลุตามแผนงานและตัวชี้วัดของกรมส่งเสริมสหกรณ์ดังนี้ วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร ณ ห้องประชุมวรุณรังสรรค์ วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง และกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์เครดิตยูเนียนทองหลางร่วมใจพัฒนา จำกัด กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ร่วมกิจกรรม ปัดเกสรทุเรียน ฝนแปด แดดสี่ ทุเรียนดี มีคุณภาพ ด้วย บี ซี จี Model ณ แปลงใหญ่ทุเรียน หมู่เก้า ตำบลจอบรอ วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมบุคลากรร่วมรับชมกิจกรรมเดินแบบผ้าพื้นเมือง มหัศจรรย์เคบายา หัตถศิลป์ถิ่นเมืองนองมรดกไทย สู่มรดกโลก และร่วมปฏิบัติงานประจำร้านนาวากาชาด จุดจำหน่ายบัตร เนื่องในงานอาบน้ำแร่ และระนอง วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์ชาวสวนกาแฟกะเปอร์จำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปีกลุ่มเกษตรกรทำนาน้ำจืดน้อยมะมุ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ ชุดที่ สาม เข้าตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระจำกัด วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง และเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมส่งมอบเส้นทางท่องเที่ยวและเชื่อมโยงเครือข่ายสู่ชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในกิจกรรมการส่งมอบเส้นทางชุมชนท่องเที่ยวม่วงกลวง กลุ่มตรวจการสหกรณ์และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางคอคอดกระจำกัด วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง จัดประชุมข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง จัดกิจกรรมแนะนำ ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้เรื่องการสหกรณ์ในภาคทฤษฎี ณ โรงเรียนเพียงหลวง สิบห้า บ้านรังแตน วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ คณะทำงานด้านการเกษตร กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง และกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารงานอาสาสมัครเกษตรระดับจังหวัด วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมบุคลากร ร่วมตรวจสุขภาพประจำปี โดยได้รับบริการจากโรงพยาบาลระนอง และร่วมพิธีถวายสักการะและถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันท้องถิ่นไทย นางเจษยา บริบูรณ์ เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ สื่อสารออนไลน์ให้เลิศ ประชาสัมพันธ์ให้ปัง วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำประมงปากน้ำ กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมโครงการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์ทั้งระดับสหกรณ์และระดับสมาชิก กิจกรรม ส่งเสริมการปลูกผักปลอดสารพิษของสหกรณ์การเกษตรเมืองระนองจำกัด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนยางสอกอยบ้านฝ่ายคลองน้ำจืด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมออกหน่วยบริการคลินิกสหกรณ์ ภายใต้โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ณ โรงเรียนบ้านบางหิน กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ จัดประชุมโครงการปรับปรุงกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินงานสู่สหกรณ์เข้มแข็งให้กับสหกรณ์การเกษตรกระบุรีจำกัด กลุ่มตรวจการสหกรณ์ จัดโครงการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ครั้งที่สอง วัน ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานในพิธีบวงสรวงจัดสร้างศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ศาลตายาย ภายในบริเวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง เวลา สิบสามนาฬิกา จัดกิจกรรมการจัดการความรู้ Knowledge Management เค เอ็ม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่อง แนวทางการมอบหมายผู้ตรวจการสหกรณ์เข้าไปช่วยเหลือดำเนินกิจการของสหกรณ์ตามมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งจัดประชุมเพื่อชี้แจงการจัดทำแผนและการรายงานผลตามระบบส่งเสริมสหกรณ์ ซี พี เอส และการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งให้กับเจ้าหน้าที่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดระนอง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ลงพื้นที่ ตรวจเยี่ยม แนะนำ ส่งเสริม สหกรณ์การเกษตรปาล์มน้ำมันกะเปอร์จำกัด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำแผน และขับเคลื่อนการควบคุมภายในสหกรณ์นอกภาคการเกษตร กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ และการเชื่อมโยงตลาดโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่นะ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมัน ตำบลราชกรูด กลุ่มตรวจการสหกรณ์ และกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์กองทุนสวนยางจปรสามจำกัด และกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อกระบุรี กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตร การวางแผนระบบการผลิต การตลาด และเสริมทักษะการเป็น Entrepreneur นะ โรงคลุมเทศบาลตำบลบางนอน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนมะมุ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ จัดประชุมโครงการปรับปรุงกิจการสหกรณ์ที่ประสบปัญหาการดำเนินงานสู่สหกรณ์เข้มแข็ง ณ สหกรณ์การเกษตรสุขสำราญจำกัด วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรทำสวนมังคุดบ้านในวง กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หลักสูตร การวางแผนระบบการผลิต การตลาด และเสริมทักษะการเป็น Entrepreneur ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบางใหญ่ นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามแผนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดระนอง แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน หมู่ที่ เจ็ด บ้านห้วยปลิง คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดระนอง ชุดที่ ห้า เข้าตรวจสอบกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ ร้อยยี่สิบห้า นสอง จำกัด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นายอันทชัย จันเจริญ สหกรณ์จังหวัดระนอง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า